สวัสดีครับ นายพล ดูเลยครับ สวัสดีครับ นายพล ดูเลยครับ วันนี้มาชมเหรียญ 5 บาท รัชกาลที่ 9 นะครับ ผลิตเมื่อปี พ.ศ. 2560 นะครับเหรียญ 5 บาทเนาะนะครับ นักสะสมเขาบรรจุถุงนะ100 เหรียญเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะ100 เหรียญบรรจุไว้ในถุง แล้วก็สนนราคากัน 650 บาท เหรียญรุ่นนี้นะ650 บาท ที่ผมไปศึกษาใน Google ที่นักสะสมเขาสะสมเนาะเหรียญรุ่นนี้ผลิตเมื่อปี 2560 ก็ไม่ติดแม่เหล็กเหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นนี้ปี 60 เนาะนะครับไม่ติดแม่เหล็กนะครับ ต่างกันกับเหรียญรุ่นใหม่ๆจะติดแม่เหล็กเนาะอย่างนี้เนาะนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญ5 บาทเอาไว้ให้ทุกท่านชมนะครับครับกรมธนารักษ์นะครับเขาบรรจุไม่ผ่านการใช้งานนะนะครับน่าเก็บเขาบอกน่าเก็บนะครับนะครับเนื้อก็คือเป็นคิวโปนิเกิลไส้ทองแดงเนาะนะครับขอบมีเฟื่องนะขอบเขาเรียกเฟื่องนะขอบสีออกทองทองนี่ครับนี่ครับภาษากรมธนารักษ์เขาบอกว่าเป็นมีเฟื่องนะครับมีเฟืองหรือเปล่ามีเฟืองนะครับผม <coughs> นะครับปี 2560 นะครับรัชกาลที่ 9 นะครับอย่างวงในส่วนประกอบก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็สวยงามครับก็สะสมนะครับท่านใดชอบสะสมนะครับเป็นเนื้อคิวโปรนิกเกิลนะครับไส้ทองแดงเคลือบสีขาวเนาะนะครับก็ถ้าเป็นคิวโปรนิกเกิลนี่ก็จะไม่ติดแม่เหล็กนะครับผมน้ำหนัก 6 กรัมนะครับก็ท่านใดมีก็เก็บไว้นะครับสะสมไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้รับชมนายพลก็เอามาให้ชมนะครับผม กระบวนการผลิตปีใหม่ๆนี่มันก็จะไม่เหมือนส่วนผสมก็จะไม่เหมือนกับเหรียญรุ่นเก่าเนาะ ก็สวยงามยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะครับ หลายๆท่านก็คงจะเก็บมันก็หาดู ท่านที่สะสมก็หาดูง่ายนะครับ แต่ทั่วๆไปก็อาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ นายพลก็เอามาให้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ปี 2560 นะครับ รุ่นต่อๆไป เดี๋ยวนายพลก็จะมาเล่าเกี่ยวกับตราสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านหลังว่า ทำไมแตกต่างกันนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ